สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map ที่ชื่อ Color Brick เออ Color Block นะครับขออภัยครับ วันนี้เราจะมาเล่น map นี้ครับนะซึ่งเป็น map ที่แบบมันจะมีเราจะมีพื้นข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วมันจะมีบอกข้างบนว่าให้เราไปเหยียบสีอะไรถ้าเราไม่เหยียบสีตามนั้นเราก็จะตายนะครับนะไปเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเล่นกันเลยนะ อันนี้มันเหมือนมีให้เลือกโหมดเราเลือกโหมดเอแบบ แบบเอแรงโน้มถ่วงน้อยแล้วกันนะมันจะได้แบบกระโดดสูงขึ้นอะไรประมาณนั้น โอเคมา จะเริ่มละมาเรามาเล่นกันเลยสีม่วงอันนี้โอเค เนี่ยมันก็จะเล่นง่ายแล้วก็จะกระโดดได้ไกลขึ้นแบบนี้เห็นไหม นี่ ก็ถือว่าเป็นโหมดที่ดีนะถึงว่ามันคนเลือกเยอะต่อไปสีเหลืองอันนี้ หรืออันนี้ นี่โดดข้ามไปเลยถ้าถ้าเป็นโหมดเนี่ยคือสบายเลยนะ ต่อไปก็สี น่าจะอันนี้สีฟ้า นี่ นี่สบายโดดข้ามไปมาอย่างนี้เลย ต่อไปสีม่วงอันนี้อืม โดดข้ามมาอย่างนี้ก็ได้หรือจะโดดมาตรงนี้เลยก็ได้หรือโดด เอ่อสีส้มอันนี้ ใช่ไหมน่าจะใช่ทำไมสีในรูปนั้นมันไม่เหมือนกันอะ ไม่รู้อะ สีขาวอันนี้ ชึบหรือชึบ แล้วก็ชึบโดดไปโดดมา <laughs> ผมมีคนบางคนก็โดดไปโดดมาเหมือนผม ม่วงม่วงอันนี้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  อึ๊บโอเค ฮึบเหนียว ต่อไปสีฟ้าอันนี้นี่หนึ่งสองสามสี่เป็นรูปนี้เลย ตอนนี้ผมก็เวลสี่แล้วนะผมเล่นมาลองเล่นมาก่อนชึบอุ้ยเกือบแล้ว เกือบตายละ ขาวอันนี้ชึบ ไปตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีคน เอ๊ะโอเค อันนี้อันนี้ตรงนี้ใกล้ๆเลย โอเคแล้วโดดมานี่ ก็ได้ แล้วก็สีม่วงเอ้ยสีอะไรนะชมพูอืม มีสัตว์เลี้ยงด้วย แสดงว่าเกมนี้ไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเราจะหาซื้อตอนนี้เหลือสองคนแล้ว เออต่อไปห้ามตายเด็ดขาดอันนี้อันนี้อันนี้ เกือบแล้วสีมันมีหลายสีเขียวอะมันมี เขียวนี่เขียวนี่เขียวนี่ชึบใช่ไหม โอเคใช่จริงด้วย ต่อไปสี dark green อันนี้ อุ้ยอุ้ยนึกว่าเขาตาย โอเค สีแดงอันนี้ ชึบโอ้โห เขาไม่ตายสักทีอะ ขาวอันนี้ ชึบอือโอ้เขาเวลเยอะเนี่ยเวลสิบเจ็ด ชมพูอัน นี้ อ้าวหายอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ตกใจหมด ส้มส้มส้มอยู่ไหนส้มส้มส้ม เรียบร้อยครับ ผมแพ้ <gasps> หน้าตาผมก็จะเหมือนไอ้โกโกวาที่อยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละ นั่นคือหน้าตาผมตอนนี้จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูล็อบบี้กันดีกว่า โอ้โห ดูโคตรตัวใหญ่เลยอะ เดี๋ยวเรามาดูล็อบบี้กันหน่อยตรงนี้ โอ้โห นึกว่าจะมีเงินนี้ แล้วสรุปเขาจะมีเงินนี้ไว้ทำไม ให้เก็บเงินซื้ออะไร นี่ไงสัตว์เลี้ยง make rainbow อะไรดี แฟน แฟนหมด แฟน เอ้ย ไม่เอาเดี๋ยว เอ้ย แต่แต่คนชอบหมดนี้ อันนี้คืออะไร โอ้โห มันเกมนี่หิวตังค์มีแต่ game pass อะไรทั้งนั้น อันนี้มันเอาไว้ทำอะไร งง สีส้มอันนี้ นี่ อันนี้ อันนี้ ตั้งค่ามีให้เปิดเพลง อ่า แต่เราจะปิดไว้ สีเขียวอันนี้ ผมไม่รู้มันเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ก็เลยปิดไว้ อุ้ย เอ้า ฮะ ฮะ อุ้ย คนตายเยอะเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมงง เรื่องใส่สีไม่ถูก มันเป็น มันมีลายเขียวไง เนี่ย หน้าตาผมก็เหมือนฮักกี้วักกี้ตัวนี้แหละ เออ ไหนดูซิแล้วในช็อปมันมีอะไรให้ซื้อบ้าง อันนี้มี วี พี เอ็กซ์ พี คูณสอง โอ้แพงไม่เอา อันนี้ เอ่อ โอ้มีแต่ game pass ทั้งนั้น ทำไมเกมนี้เหมือนเขาหิวตังค์เลยไม่รู้ มีแต่ game pass อือหือ อุ้ยมันมี Dream ด้วย อ้าวหาย อ้าวหาย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่กลับมาละ โอ้คือเราสามารถซื้อได้เหรอ โอ้โห แล้วมีอะไรบ้างนะ อุ้ยมี Talking Ben ด้วย Talking Ben Talking Ben เฮ้ยอยากได้ตัวเนี้ยโอ้ยเดี๋ยว ทำไมเมาส์ผมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ช่วยด้วย ช่วยด้วย เมาส์ผมเกิด โอเค คือ อ้าว โอเค เป็นหายละ เขามีวัวตรงนี้ด้วย อ๋อ เฮ้ย ก็ดีนะ เราจะเป็น Talking Ben ดีไหม อืม อ่า โอเค บอล อุ้ย Tower Mode Tower Mode อยากรู้ Tower Mode มันจะสูงแค่ไหน มาดูกัน ผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง Tower Mode เคยเล่นด้วยแต่ไม่ได้เล่นให้ทุกคนดู โอ้โห นี่ไง Tower Mode อ๋อ ถ้าตก โอเค มีโอกาสรอดสสูงอยู่ เราอยู่แถวๆบนนี้ แต่ว่าเราจะหาทางขึ้นไปให้ได้ โอเค ขาว ขาวตรงนี้ ชึบ นี่เราอยู่ ขั้นบนสุดเลย ถ้าถ้าเอาให้มันแบบเป็นไปได้อะขาวขาวเอาขาวสวยแล้วสวยแล้ว นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว ไหนมีใครอยู่ข้างล่างไหมบอกมี ไม่มีคนตกไปด้วย มาเจนต้ามาเจนต้าอันนี้ โอเค มีข้างบน อ๋อ คือแบบถ้าคนเริ่มน้อยลงเวลามันก็จะน้อยลง เขียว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 นี้มั้ง เขียวนี้มั้ง ใช่ไหม โดดล่อ โอ้ไม่ใช่ เออใช่ เฮ้ย คนนี้อีกแล้ว อือหือ แล้วก็บักอีกแล้ว เขียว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 ไหนเขียวไหนเขียวไหนเขียวนี่ ตาย เอาอีกแล้วเหรอ ชนะอีกแล้วเหรอ หนิงเต้นรอหน่อยเพราะเราได้อันดับสอง อย่างน้อยก็ได้อันดับสองเต้น เต้น มันเต้นแบบเต้นค้างไงแบบ มันกดได้แค่นี้ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แบบนี้มี animation pack ด้วย บอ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 อืม วิ่งแปดคุณ animation pack เนี่ย มันก็จะ โอ้โอ้ยโอ้โห ดูท่าแล้ว น่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าเดินก็เดินช้าได้มันต้องแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ อืม เนี่ยมันกลมๆไง มันต้องแบบขึ้น แล้วก็ลง ขึ้นลง ขึ้นลง อุ้ย ลืมหมดแต่พูดลืมดู โอเค ม่วง อืม โอ้โห น้ำเงิน น้ำเงินอยู่ไหน น้ำเงิน อันนี้ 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 ตาย โอ้โห respawn กี่ Robux ไม่เอา เยอะไป แค่ respawn ถ้าเป็นสิบ Robux นี่อาจจะเอาอยู่ โอเคนะว่าคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ถ้าครั้งหน้าผมจะมาเล่นแบบอะไรก็รอติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย